สกร.ประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำหลักเกณฑ์และแนวทางในการใช้จ่ายงบประมาณ โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนที่หลุดออกนอกระบบการศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ประธานกลุ่มสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดกลุ่มภูธานี ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำหลักเกณฑ์และแนวทางในการใช้จ่ายงบประมาณ โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนที่หลุดออกนอกระบบการศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมบรรจง ชูสกุลชาติ ชั้น 6 กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤศจิกายน 2568 โดยมีนางเกศทิพย์ ศุภวานิช อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานการประชุม และนายเอกราช ชวีวัฒน์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผู้บริหารประธานกลุ่มสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดเข้าร่วมประชุม การประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สถานศึกษามีหลักเกณฑ์และแนวทางในการใช้จ่ายงบประมาณสำหรับการจัดการเรียนรู้ให้แก่เด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ที่มีความประสงค์จะเรียนรู้ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะอื่นๆ ตามความสนใจและความถนัด